Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Bluearchive นะครับผมก่อนอื่นเลยฉันขอถามพวกนายทุกคนเลยว่า เหลือเพชรกันอยู่เท่าไหร่ยังอยู่ดีหรือเปล่า ดองไว้เผื่อน้องฮินะบ้างไหมนะครับ เพราะว่าประมาณปลายเดือนฮินะซัมเมอร์กับอิโอริซัมเมอร์นะครับ ได้ใช้แน่นอนนะ เอาไว้ใช้กับ raid บอสตัวใหม่นั่นเองนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ฉันก็จะมาเปิดเผยข้อมูล raid บอสทั้งหมดที่เราจะต้องเจอในเดือนมีนาคมนะครับ แล้วก็ได้ข่าวว่ามี raid บอสใหม่ที่เรายังไม่เคยเจอนะครับ เดือนมีนาคมได้เจอแน่นอนนะครับ แต่ก่อนที่จะไปพูดถึง raid บอสใหม่นั้นนะครับ เรามาพูดถึง raid บอสในปัจจุบันกันก่อนดีกว่าเนาะ นั่นก็คือ raid บอสชิโรคุโร่นะครับสำหรับ raid บอสนี้นะครับ ฉันต้องขอบอกก่อนเลยว่า โอกาสหลุดหมื่นเนี่ยค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะครับ ดูดิ ตอนนี้อยู่อันดับที่ 13,000 แล้วนะครับ เมื่อตอนเช้ายังเข้าอยู่ที่ประมาณหมื่นนิดๆอยู่เลยนะ อะไรครับเนี่ย อันดับหนึ่งตอนนี้นะครับ คะแนนอยู่ที่ 15 ล้านนะครับ ตัวละครก็จะเป็นประมาณนี้นะ เลเวล 55 ทั้งหมดเลยนะครับมันแลดูแปลกๆนะนาย คนอื่นยังมีแบบเลเวล 70 อะไรทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้โห อุ้ยมีซูรุกิด้วย ถือว่าคนนี้ใช้งานได้คุ้มค่ามากๆเลยนะ และ raid บอสชิโรคุโรนี้นะครับ จะจบลงในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ เวลา 10 โมงโดยประมาณนะครับ ก็เหลือเวลาอีกแค่พรุ่งนี้วันเดียวเนาะ ขอให้ทุกคนทำให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะครับ จะได้ไม่ต้องมาเสียใจภายหลังนะ ส่วนใครที่ติดหมื่นอยู่ณขณะนี้นะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาขิงฉันได้เลยนะ และใครที่ทำคะแนนได้สูงสุดเท่าไหร่เนี่ย สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกได้เช่นกันนะครับ ทางเพจเกม Bluearchive นะครับ ก็ได้เปิดเผย raid บอส roadmap ในเดือนมีนาคมนะครับ เมื่อบอสชิโรคุโระจบไปแล้วนะครับ ในต้นเดือนมีนาเราก็จะเจอกับ raid บอสเชเซตแล้วก็ปลายเดือนมีนาคมนะครับ ตรงนี้ทางเพจเกมยังไม่มีข้อมูลใดๆมาบอกทั้งสิ้น แต่เชื่อว่าทุกคนพอจะเดาออกนะครับ เรามาพูดถึง raid บอสเชเซตตัวต่อไปที่เราจะต้องเจอกันก่อนดีกว่าเนาะสำหรับ raid บอสเชเซตหรือ raid บอสทาโกยากินั้นนะครับ เป็นบอสเหลือง ฉะนั้นแล้วช่วงนี้ควรจะปั้นตัวละครเหลืองไว้เยอะๆนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่เคยเจอ raid บอสเชเซตนะครับ ฟังให้ดีนะ raid บอสนี้มีอยู่ 2 wave ด้วยกันนะครับ ใน wave แรกเราก็จะเจอกับลูกสมุนออกมาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวละครที่ควรจะเอาลงควรจะเป็นตัวละครที่มี skill กว้างๆนะครับ จะดีที่สุดหลังจากที่เคลียร์ wave แรกเสร็จแล้วนะครับ ใน wave ที่ 2 เราก็จะเจอกับ raid บอสเชเซตแล้วนะ ใน wave ที่ 2 นี้นะครับ เราก็จะต้องคอยเคลียร์ลูกสมุนเหมือนเดิมนะครับ จนกว่า บอสเชเซตเกราะมันจะเปิดออกนะครับในช่วงที่บอสเกราะเปิดนั้นนะครับให้ระดมยิงไปที่บอสให้มากที่สุดไอ้ตรงนี้แหละครับสำคัญคอยคำนวณคอร์สตัวละครให้ดีนะครับเดี๋ยวจะไม่มี skill ใช้ตอนบอสเกราะเปิดนะสำหรับตัวละครที่น่าใช้นะครับในการปราบ raid บอสเชเซตฉันก็เอามาฝากด้วยก็จะมีอยู่4หมวดด้วยกันเนาะหมวดแรกจะเป็นควรใช้นะครับแล้วก็ใช้ได้ทางเลือกแล้วก็ตัวฮิวนะครับสำหรับตัวละครที่ควรใช้เป็นอันดับแรกเลยนะครับก็คือเชริโนเพราะว่านางมี skill ที่กว้างมากเคลียร์ลูกสมุนได้ไวมากๆเลยนะครับเก่งมากใน raid บอสเชเซตยิ่งถ้าเกิดใครอัพ skill ulti level 5 up ขึ้นไปแล้วนะครับจะยิ่งน่าใช้เข้าไปอีกนะครับเพราะว่า ulti จะเหลือคอร์สแค่ 5 เองเนาะแล้วก็นางเนี่ยจะมี skill ที่เร่งคอร์สทำให้ทีมเราเนี่ยใช้ skill ได้ไวยิ่งขึ้นนะครับตัวต่อมาจะเป็นอิโอริตัวนี้ก็ควรมีนะครับแล้วก็ควรใช้ด้วยไม่ว่าจะเป็น wave แรกนะครับ wave 2 นางทำได้ดีมากทั้ง2 wave เลยนะครับตัวที่ 3 กับตัวที่ 4 จะเป็นคู่ฝาแฝดนรกนะครับถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะโมโมอิมี skill ที่กว้างเคลียร์มอนเร็วส่วนมิโดริ skill เดี่ยวก็ถือว่าหนักอยู่นะครับตัวที่ 5 จะเป็นตัวฟรีโนโนมินั่นเองเนาะนางมี skill ที่กว้างแต่เสียตรงที่ใช้คอร์สเยอะไปหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่าทำได้ดีเช่นเดียวกันนะตัวต่อมาจะเป็นซึรุกิแนวหน้าชั้นยอดนะครับนางมี skill ที่กว้างเคลียร์มอนได้ไวพอสมควรเลยนะและ 3 ตัวสุดท้ายนะครับจะอยู่ในส่วนของ special นั่นก็คือโคทามะเอาไว้ buff พลังโจมตีให้ทีมเรายิงแรงยิ่งขึ้นฮิบิกิสมควรเอาลงมากๆเลยครับเพราะว่านางมี skill ที่กว้างเคลียร์มอนได้ไวมากๆเลยนะครับจบท้ายด้วยคารินนะครับเอาไว้ยิงบอสตอนเกราะเปิดนั่นเองส่วนตัวที่ใช้ได้นะครับก็จะมีซูมิเระอารุฮิฟูมิแล้วก็ยูสึนะครับและตัวละครทางเลือกก็จะมีอาคาเนะซึบากิเนรุโฮชิโนะแล้วก็จุนโกะนะครับสำหรับตัวละครที่ใช้ได้กับทางเลือกนี้นะครับเราอาจจะเอาไปลงในทีมที่ 2 ก็ได้นะครับส่วนตัวฮิวขอแนะนำเป็น 2 ตัวนี้ก็แล้วกันนะเป็นเซรีนะกับฮานาเอะนะครับจะดูดีที่สุดเพราะว่าคอสน้อยนะครับน่าใช้มากๆและหลังจากจบ raid บอสเชเซตไปแล้วนะครับคราวนี้เราก็จะเจอกับบอสใหม่นะครับที่จะเข้ามาประมาณปลายเดือนมีนาคมนะครับนั่นก็คือบอส Kaiten เป็นบอสแดงนะครับรู้สึกตื่นเต้นนะพอจะได้เจอบอสใหม่นะครับรูปแบบการโจมตีของ raid บอส Kaiten นั้นนะครับก็ขออธิบายแบบคร่าวๆก็แล้วกันเนาะก็จะแบ่งออกเป็น2 wave ด้วยกันนะครับใน wave แรกเราก็จะเจอกับซูชิเรนเจอร์5สีนะครับในทีมเราควรมีตัวแท้ง1ตัวส่วนตัวที่เหลือนะครับจะต้องเป็นตัวละครที่มี skill กว้างๆรวมทั้งตัวละครในส่วนของ special ด้วยนะเพื่อที่จะได้เคลียร์ wave แรกไวขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นฮิบิกิฮินะซัมเมอร์ ถ้าใครมีถือว่าดีมากๆเลยนะครับอารุมุตสึกิอาคาริก็ถือว่าทำได้ดีมากนะสำหรับ wave แรกนะครับหลังจากเคลียร์ wave แรกเสร็จแล้วนะครับคราวนี้จะเข้าสู่ wave ที่ 2 แล้วใน wave ที่ 2 นี้นะครับพวกเหล่าซูชิเรนเจอร์มันก็จะประกอบร่างนะครับเป็นหุ่นยนต์ Kaiten นั่นเองใน wave นี้ฉันขอแนะนำว่าควรลงตัวละครที่มี skill เดี่ยวแรงๆนะครับยิ่งถ้าเกิดใครมีอาซึสะแดงอยู่นะครับถือว่าทำได้ดีมากนะเพราะว่านางมี skill เดี่ยวแรงนะครับแล้วก็ลดเกราะได้ด้วยฮินะซัมเมอร์ก็ถือว่าทำได้ดีครับฮิบิกิใช้ได้นะเพราะมี skill ที่กว้างแล้วบอส Kaiten เป็นตัวที่ใหญ่นะครับอาจจะโดนถึง 5 วงเลยนะสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนลงดีสำหรับ raid บอส Kaiten นะครับฉันก็ได้ไปหาข้อมูลมานะครับตัวละครที่น่าใช้ก็จะมีประมาณนี้นะครับใน wave แรกตัวละครที่ใช้ได้นะครับก็จะมีในส่วนของฮิบิกิฮินะซัมเมอร์ชุนมุตสึกิอาคาริอารุถือว่าทำได้ดีมากนะใน wave แรกนะครับส่วน special นะครับที่น่าใช้ก็จะมีเซรีนะเอาไว้ heal นะครับแล้วก็ฮิบิกิใครมีนี่ถือว่าดีมากๆส่วนใครที่คิดว่าทีมชั้นน่าจะยืนไหวนะครับก็อาจจะเอาเซรีนะออกเอาโคทามะเปลี่ยนไปใส่แทนนี่ก็สามารถทำได้เช่นกันนะส่วนใน wave ที่ 2 นี้นะครับก็ขอแนะนำเป็นตัวละคร damage เดี่ยวหนักๆนะครับที่น่าใช้งานมากที่สุดนะครับอาซึสะแดงชิโรโกะโอฮารุเอาไปฮิวให้กับทีมก็ถือว่าทำได้นะครับมุตสึกิโอริซัมเมอร์น่าใช้ใน wave ที่ 2 มากๆเลยนะครับแล้วก็เซริกะนะครับหรือใครจะเอาอาคาเนะไปลดพลังป้องกันบอสเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับส่วน special ครับยังคงเหมือนเดิมเลยนะฮิบิกิกับโคทามะนะครับค่อนข้างที่จะโดดเด่นใน wave ที่ 2 มากๆในคลิปนี้นะครับก็ขอแนะนำเป็นประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะส่วนการจัดทีมนะครับรอบอส Kaiten ใกล้มาก่อนก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวฉันจะทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับและนี่ก็คือข้อมูล raid บอสทั้งหมดที่เราจะต้องเจอในเดือนมีนาคมนี้นะครับเตรียมปั้นตัวละครเอาไว้ให้ดีแล้วกันนะพวกนายสุดท้ายนี้นะครับใครที่มีความคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับ raid บอสนะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและใครที่จะจัดทีมแบบไหนในการสู้กับ raid บอสเชเซตนะก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้เช่นกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไปละ